มะม่วงครับ อ่ะ เดินมา พี่ดีมมามะม่วง คุณแม่มาแหย่ไข่มดแดง ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับก่อน หันหน้ามา สวัสดีครับ <laughs> โอ้โห มดแดงกัดคน ไปดูดอกมันปา ครับผมก่อน พามาดูดอกมันปาครับ นี่พี่ดีมมาดูดอกมันปานี่ หอม นี่พี่ดีม หอมไหมพี่ดีม นี่ดอกมันปานี่หอมไหม นี่ หอม หอมครับผม อ่ะ หอมดู หอมไหม หอมไหม
ใช่
โอ้ย พี่ดีมหอม หอมจังเลย ดอกมันปา โอ้ย พามาเกือบป่า มาเอาอันคนงาม มาเอามะม่วงก้นสอด
ก้นมะม่วงเด้อ
ก้นมะม่วงได้งาม
ก้นมะม่วงได้สอดนะ ก้นมะม่วงเด้อพี่น้องเด้อ
ก้น เนื้อก้นมะม่วงเด้อสอด มะม่วงก้นสอดว่าซั่น บ่แม่นคนก้นสอด
ฟังให้ดีๆ นะพี่น้องนะ
ฟังแล้วก็เข้าใจนะ <laughs> จ้า สิเว้าภาษาหยังเขาจังสิรู้เรื่อง <laughs> เจ้าของก็สับสนเจ้าของอยู่คือกัน ร้องยังไง เสียว
แมวบ้านหนูน้อยเด้อ
แมวพี่ดีมร้องเสียว อ่ะ ร้องใหม่สิพี่ดีม แมวพี่ดีมร้อง อ๋อ แมวพี่ดีมร้องเสียว เสียว มะม่วงก้นซอดครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ ทั้งเสียวทั้งโอ้ย โอ้ แมวพี่ดีม เอาใหม่สิ
โอ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ดีมมาก พี่ดีมาเอามะม่วงครับ มะม่วงครับมะม่วงก้นซอด
ชี้ก่อนนี้เอาลูกไหนพี่ดิมจะเอาลูกไหน
อ่ะลูกไหนชี้ก่อน
เอาลูกไหนชี้ก่อนเลย
ชี้ก่อน อ่ะก้มลงซิไม่เห็น
เอาก้มลงจับนุ้ยกล้องลงเก็บให้แม่น้อยหน่อยเร็ว
เก็บให้หน่
เก็บให้หน่อย
อย อู้เอาลูกนั้นใช่ไหมก้นซอดใช่ไหม ขอบคุณครับ
เสียแมวเด้
ยังเสียวอยู่
ตายให้กันหลายเลยมือแรงนี่ผู้ถ่ายคลิปเนาะ
มะม่วงก้นซอด หนูนาร้องยังไง เสือร้องยังไง ช้างร้องยังไง ช้างช้าง ครับผมก่อน
ปาบอก
ครับผม ครับผมก่อนโอ้ เออเก่งจังเลยเอาใหม่เอาใหม่ครับมาให้อาหารปลา แล้วอาหารกู <laughs> ม้วนม้วนเอาม้วนม้วนกุ๊บ ครับผมสวัสดีก่อน พูดด้วย ป้าโป
ปาปุ